พี่เบิร์ดค่ะทางกล้องนี้นะคะ พี่เบิร์ดจากกล้องนี้นะจ๊ะ กล้องนี้ค่ะ ขออนุญาตแจกทางนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ พลอย พี่เบิร์ดช้าๆนะคะช้าๆค่ะ
นี้ได้ค่ะพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดมองกล้องมองกล้องมองกล้องไฟหน่อยค่ะ
กล้องกลางนี้นะคะ
พี่เบิร์ดกล้องนี้ด้วยครับ
ค่ะพี่เบิร์ดกล้องนี้
พี่เบิร์ดตรงกลางหน่อยครับกล้องวิดีโอครับพี่เบิร์ดครับ
พี่เบิร์ดจ๋ากล้องวิดีโออันนี้นะจ๊ะพี่เบิร์ดกล้องนี้ค่ะกล้องนี้
พี่เบิร์ดจ๋า กลางด้วยค่ะ
ความรู้สึกวันนี้ที่มาเลือกตั้งผู้ว่าเป็นไงบ้างคะพี่
ก็เหมือนทุกๆครั้งที่มานะครับคือก็ มาใช้สิทธิ์ของตัวเอง ใช้หน้าที่ของตัวเองตามที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็ ต้องทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ที่สุด แต่สิ่งที่อยากจะฝากบอกทุกคนก็คือ ใครก็ตามที่จะเข้ามาเป็นนะครับที่พี่เบิร์ดเลือกไปหรือว่าใครเลือกไปก็ตาม พี่เบิร์ดจะไม่ไม่บอกว่าอยากอยากให้เกิดอะไรคือ ขอให้พวกเราภูมิใจ ที่อยู่ในกรุงเทพครับ ขอทำทำอะไรก็ได้ครับให้พวกเราภูมิใจให้ได้เพื่อให้เราจะได้ ภูมิใจว่าเราได้อยู่กรุงเทพมหานครครับผม
พี่เบิร์ดบอกว่าอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในครั้งนี้ของกรุงเทพบ้างคะกับการเลือกตั้งครั้งนี้
นั่นแหละครับคือทั้งหมดเลยคือแบบพี่เบิร์ดอยากเห็น อยากอยากรู้สึกครับอยากเห็นเนี่ยเราเราเราเห็นได้แต่อยากอยากรู้สึกว่า อยากรู้สึกให้ได้ว่าเราเราภาคภูมิใจในการที่เราได้อยู่ในกรุงเทพมหานครภายใต้การดูแล ของท่านครับ
พี่เบิร์ดครับอยากจะฝากบอกถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่แก้ปัญหาเรื่องใดมากที่สุดครับ
ครับเรื่องนี้ครับ คือประชาชนอย่าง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 พี่เบิร์ดเนี่ยนะครับ อยากจะ อยากให้ อยากภาคภูมิใจครับอยากภาคภูมิใจว่าเราเป็นคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่ ทั่วทั่วโลกคนทั่วโลกอยากมาเที่ยว นะครับแล้วก็ทำยังไงก็ได้ครับให้ให้เราภาคภูมิใจว่าให้เรายืดอกได้เลยครับว่าผมอยู่ที่กรุงเทพครับ
อยากมีให้แบบดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะเพราะแบบ ที่ผ่านมา
พี่ว่าเขาคงจะทราบแล้วนะครับ
อืม
ว่าเขาคงจะต้องดูแลอะไรกันบ้างนะครับครับ
อืม
เราเป็น บอกมาเถอะครับจะให้พวกเราทำอะไรพวกเราทำแต่ว่าคุณต้องทำให้ได้ตามที่คุณบอกแล้วกันสวัสดีครับ <laughs> เฮ้ยตาตากล้องโทรศัพท์มาเว้ย
ในมุมของพี่เบิร์ดอะค่ะ เรื่องแรกที่อยากให้ให้แก้เลยนะคะ เรื่องอะไรคะ
ไม่มีนะครับแล้วแต่ท่านจะคิดครับ
อืม
นี่เป็นความคิดของท่านครับเรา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 ชินแล้วครับ
อืมอยากเห็นอะไรในห้าปีนี้ค่ะ
อยากเห็นความสงบสุข
อืม
ร่มเย็นราบรื่น แต่ตอนนี้พี่คิดว่าคนไทยเรารักความสะอาดมากขึ้นนะครับแล้วก็ กรุงเทพก็สะอาดมากขึ้นด้วยเพราะพี่โคเขาช่วยไว้นี่พี่โคเขากำลังจะไปแล้วเดี๋ยวพี่โคเขาไปแล้วแล้วพวกเรายังสะอาดกันแบบนี้แล้วท่านผู้ว่าคนใหม่เข้ามา
อืม
ก็น่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม
พี่เบิร์ดหวังไว้อย่างนั้นครับ
อืม
ครับก็ทุกคนที่รู้ตัวว่าพ่อแม่เราเป็นคนไทยยังไงเราก็ต้องเป็นคนไทยและมีประชาชนเป็นคนไทยเราต้องทำหน้าที่ของคนไทยให้ดีที่สุดนะครับ คุณจะไปเที่ยวคุณจะไปไหนเพื่อหนีการเลือกตั้งเนี่ยคุณเลิกคิดเลยแล้วคุณจะมาบ่นมาว่าว่าทีหลังไม่ได้ว่าคุณต้องการนี่คุณต้องการเพียงแต่ว่าแค่คุณออกมาแค่นี้คุณยังไม่ออกมาเลยเนี่ย แล้วคุณจะเอาอะไรนี่ อย่างเงี้ยออกมาแล้วครับ ออกมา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 ครับครับ